Isuzuมีปัญหาบอกด้วยวันนี้ขอชวนคุยเรื่องของ Mux ครับผม สวัสดีครับน้าทรายครับ วันนี้ Isuzuมีปัญหาบอกด้วยนะครับ ขอชวนคุยเรื่องของ Mux หน่อยนะครับ เนื่องจากว่า Mux เนี่ยเปิดตัวมาแล้วก็ประมาณกี่เดือนละ 3-4 เดือนเนาะที่ได้รับรถกันแล้วนะครับ ก็มีหลายๆคนออกมาพูดถึงปัญหาของตัวเองแล้วนะครับ ทีนี้ผมอยากแนะนำกลุ่มหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกลุ่มAll New Mu X Club by Thailand User นะครับ ก็กลุ่มนี้นะครับที่ผมได้ดูนะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เฉพาะคนที่เขาใช้รถ Isuzu Mu X นะครับ จัดตั้งโดยคนที่เป็นลูกค้านะครับ เป็น User นะ ไม่ได้จัดตั้งโดยเซลล์หรือศูนย์บริการนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้น่ารักนะครับ ก็แชร์ปัญหากันคล้ายๆกับกลุ่มของเราเลยนะ ก็คือเขามีปัญหาอะไรกันเนี่ยเขาก็มาแชร์กัน แล้วก็หาแนวทางการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งผมมองคือส่วนตัวแล้วผมชอบแนวทางนี้นะ ว่าแบบคือรถคุณมีปัญหาเนี่ย แล้วก็มาพูดคุยกันหาแนวทางแก้ไขกัน ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยชอบนโยบายไม่ค่อยชอบวิธีการที่แบบอาจจะต้องโวยวายหรือว่าไปฟ้องร้องหรือว่าไปเรียกร้องอะไรพวกเนี้ย ใครชอบวิธีไหนก็เลือกดูแต่ส่วนตัวแล้วกลุ่มเนี้ยผมชอบนะ แล้วก็มีมาอัปเดตนะครับในเรื่องของ บริเวณที่น้ำยาน้ำแอร์เนาะมันซึมที่ฝ้าเพดานนะครับ อันเนี้ยก็ มีคนเริ่มแชร์ปัญหานี้หลายคนแล้ว ก็น่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบ แล้วก็มันเกิดการควบแน่นแล้วก็เกิดเป็นหยดน้ำมีน้ำซึมมาที่เพดานอะไรเงี้ยหลายคนก็กังวลนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยที่ลงไว้ในกลุ่มนะครับข้อมูลนะครับก็คือล็อตที่รับเดือนมีนาคมเนี่ยเขาแก้ไขมาออกมาจากโรงงานแล้วนะ ก็ต้องบอกว่ารวดเร็วนะครับ เพราะว่าอย่างของกลุ่มเราเรื่องของแกนพวงมาลัยเนาะก็ปีหนึ่งใช่ป่ะกว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ แต่อันเนี้ย ประมาณ 2-3 เดือนเองอะตั้งแต่ที่รับรู้ข่าวสารเรื่องรถมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ประมาณ 2-3 เดือนเขาก็แก้ออกมาจากโรงงานเลย เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ยก็ไปติดต่อศูนย์บริการแล้วก็ลองปรึกษาเขาดูเนาะผมเชื่อนะครับว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ ก็สุดท้ายก็ฝากกลุ่มนี้ไว้แล้วกันเนาะผมคิดว่ามีประโยชน์อะสำหรับคนใช้ Isuzu Mu X อะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องไว้ด้วยนะครับ ไว้พรุ่งนี้พบกันใหม่ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ